หมิว สาวน้อยบ้านนา เธอได้เข้ามาทำงานอยู่ในกรุงเทพก็เพราะว่า ทางบ้านของเธอนั้นยากจนมาก แม่ของเธอก็ไม่ค่อยสบาย การจะหางานหาการทำที่บ้านนอกของเธอนั้น ก็ไม่ทราบว่าจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่ของเธอได้ เธอก็เลยตัดสินใจ เข้ากรุงเทพเพื่อไปหางานทำ พ่อแม่ของเธอนั้นก็ต้องใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกัน พอเธอทำงานได้เดือนกว่าๆ เธอก็ได้รับข่าวร้าย ว่าแม่ของเธอนั้นป่วยหนักมาก หมิวจะต้องได้กลับบ้านไปดูแลแม่ เพื่อนที่ทำงานของเธอสงสารเธอเป็นยิ่งนัก หมิว นี่เธอจะกลับบ้านจริงๆเหรอนี่ ใช่จ้ะ ฉันต้องกลับบ้าน แล้วเธอจะกลับมาอีกไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีใครดูแลแม่ได้เลย พี่ชายของฉัน ถ้าไม่ได้เงิน เขาก็ไม่มาดูแลแม่ให้หรอก หมิว ฉันสงสารเธอจริงๆ แต่จะทำไงได้ล่ะ ชีวิตของฉันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ แล้วค่ารักษาพยาบาลแม่เธอล่ะ เธอจะพอไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า ฉันต้องกลับบ้านไปดูแลแม่ก่อน ค่าใช้จ่ายน่ะ มันต้องเยอะอยู่แล้วล่ะ พ่อแม่ก็ต้องผ่าตัด หมิวเอางี้ไหม ฉันอยากจะช่วยเธอ ถ้าเธอต้องการเงินก้อน จะไปรักษาแม่ ฉันช่วยเธอได้นะ แต่ว่า เธอก็ต้องช่วยฉันบ้าง ช่วยเธอ ฉันต้องช่วยเธอยังไงเหรอ ก็คือว่า พี่ชายของฉันน่ะ โดนพ่อแม่บังคับให้แต่งงานกับผู้หญิง แต่พี่ชายของฉันน่ะ ยังไม่อยากแต่งงาน และผู้หญิงคนนั้น พี่ชายฉันก็ไม่ชอบเธอซะด้วย อ้าว นี่เธอหมายความว่ายังไง ฉันก็หมายความว่า พี่ชายของฉันน่ะ ตอนนี้กำลังมองหาผู้หญิงที่พอจะช่วยเขาได้ เอาไปหลอกพ่อแม่ของฉันนะสิ หลอก นี่เธอลองพูดให้ฉันกระจ่างหน่อยสิ แววตา เออ ก็คือว่า พี่ชายของฉันกำลังจะหาคนแต่งงานด้วย แล้วก็ไปบอกกับพ่อแม่ฉันว่า มีแฟนแล้ว แกสนใจไหม พี่ชายฉันน่ะเงินเยอะนะ เขาทำงานดี เงินของเขามีเยอะซะด้วยสิ เออ แต่ว่าไม่มีแต่หรอกนะ เดี๋ยวฉันจะคุยกับพี่ชายของฉันเอง ถ้าแกสนใจ งั้นให้ฉันกลับไปบ้านก่อนนะ ฉันไปดูว่าแม่ของฉันต้องใช้เงินมากเท่าไหร่ แต่เงินฉันก็มีไม่เยอะหรอก ฉันก็เพิ่งได้ทำงาน งั้นก็ได้ แกกลับไปบ้านแล้วโทรหาฉันไวๆนะ ฉันจะบอกพี่ชายเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะได้คนอื่นก่อน ได้จ้ะ งั้นโชคดีนะเพื่อน จ้า จากนั้นหมิวและแววตาก็แยกจากกัน หมิวเตรียมของแล้ว เตรียมที่จะกลับบ้านนอก เพื่อไปดูแม่ของเธอว่าเป็นอะไรมาก หมิวนั่งเศร้าไปตลอดทาง เธอรู้อยู่แล้วว่าแม่ของเธอนั้นต้องใช้เงินก้อนโต แต่เธอยังไม่อยากจะบอกแววตาและรับปากเพื่อนของเธอ เพราะเธอก็ไม่แน่ใจ แล้วพี่ชายของแววตานั้น เธอก็ยังไม่เคยเห็นว่าเขาจะมีนิสัยยังไง และอีกอย่างหมิว เธอก็ยังไม่เคยมีแฟนสักที ไม่รู้ว่าพี่ชายของแววตานั้นจะคิดกับเธอเช่นไร นั่งรถประจำทางไปเรื่อยๆ หลายชั่วโมงผ่านไป ก็มาถึงบ้านของหมิว พี่ชายของเธอรออยู่ก่อนแล้ว พอรู้ว่าแม่ไม่สบายหนัก เขาก็เดินทางมา พี่ แม่เป็นยังไงบ้างล่ะ หมิวถามพี่ชายออกไป แม่ คราวนี้ไม่รู้เป็นยังไง หมิว เราจะเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่ล่ะ หมอบอกว่าต้องใช้เงินก้อนโตนะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้าพี่ หนูก็เพิ่งลงไปทำงาน พี่ก็มีไม่เยอะ ลำพังพี่กับเงินของเธอก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เอาละเอาละพี่ เดี๋ยวหนูจะหาทางออกเองนะ เดี๋ยวพาหนูเข้าไปหาแม่ก่อน จ้า พ่อหมิวเข้าไปหาแม่แล้ว เธอมองเห็นแม่ของเธอในสภาพที่นอนซม หน้าของแม่ซีดเซียว หมิวน้ำตาไหลออกมา เธอจับมือแม่ของเธอเอาไว้ แม่ แม่จ๋า แม่ต้องอยู่กับพวกหนูเป็นนานๆนะคะ หนูจะหาเงินมารักษาแม่เองจ้า แม่นอนนิ่ง เงียบไม่มีเสียงตอบรับ แต่น้ำตาของแม่มีซึมออกมา เหมือนกับว่าจะรับรู้เรื่องที่ลูกสาวของท่านพูดออกมานั้น หมิวเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาของแม่เบาๆ แล้วเธอก็กอดแม่ของเธอเอาไว้ แม่จ๋า แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูจะหาเงินมารักษาแม่ให้ถึงที่สุด แม่จะต้องไม่เป็นอะไร แม่จะต้องอยู่กับหนูตลอดไปนะคะแม่ แม่ขยับมือเล็กน้อย ท่านอยากจะโอบกอดลูกสาวเอาไว้ แต่ก็ทำไม่ได้ ได้แต่น้ำตาซึมออกมา หมิวมองดูแล้ว สงสารแม่เป็นยิ่งนัก เธอถอยออกมา แล้วก็มานั่งคุยกับพี่ชายของเธอ สักพักหนึ่ง คุณหมอก็เดินเข้ามาหาหมิวแล้วก็พี่ชาย แล้วทั้งสามคนก็คุยกัน หมิวกับพี่ชายน่าเศร้ามาก เมื่อรู้ว่าแม่ต้องผ่าตัด ถ้าไม่เช่นนั้น แม่อาจจะไม่รอด ถ้าแม่ผ่าตัดแล้ว โอกาสที่แม่จะหาย ก็มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หมิวตัดสินใจแน่แน่ว เรื่องที่คุยกันกับแววตาเพื่อนของเธอ เธอเล่าทุกอย่างให้กับพี่ชายฟัง พี่ชายนั้นสงสารน้องสาวเป็นยิ่งนัก เขาบอกกับน้องสาว นี่หมิว หมิวตัดสินใจแน่แล้วใช่ไหม ที่จะยอมแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นน่ะ เพื่อเอาเงินมารักษาแม่ หนูตัดสินใจแล้วค่ะพี่ เราไม่มีทางเลือกแล้ว แม่ของเราต้องหาย พี่สงสารเธอจริงๆ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกค่ะพี่ ขอเอาชีวิตแม่ กลับมาเหมือนเดิม หนูก็ดีใจแล้วค่ะ เรื่องของหนู พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่สบายใจได้ หนูทำได้ค่ะ เพื่อแม่ พี่ชายดึงน้องสาวเข้ามากอดในอ้อมอก พี่สัญญานะ ถ้าหมิวกลับไปที่โน่นไปแต่งงานกับเขา แล้วเอาเงินมารักษาแม่ พี่จะดูแลแม่ให้ดีที่สุด พี่จะไม่ทิ้งแม่ไปไหนอีก พี่สัญญา ทั้งสองน้องสาวกับพี่ชายกอดกันแน่น ต่างคนก็ต่างร้องไห้ ค่ะพี่ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ไม่เป็นไรหรอก แม่ก็คือแม่ของเราทั้งสอง พี่จะดูแลแม่ให้ดีที่สุด น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ ค่ะพี่ จากนั้นหมิวและพี่ชายของเธอก็คุยกับคุณหมอ แล้วก็บอกให้คุณหมอ เอาแม่ของเธอเข้าห้องผ่าตัดโดยด่วนเลยทีเดียว จากนั้นหมิวก็โทรหาแววตาทันที เธอบอกกับแววตาว่า เธอตกลงที่จะแต่งงานกับพี่ชายของเธอ แววตาดีใจมาก เธอรีบบอกกับพี่ชายทันที ส่วนพี่ชายของแววตานั้น เขาก็ดีใจ แล้วก็รู้สึกสงสารเพื่อนของน้องสาวเป็นที่สุด พี่ชายของแววตาขอเบอร์โทรของหมิว แล้วก็โทรหาหมิวทันที สวัสดีครับ คุณหมิวใช่ไหม ค่ะ ผมบดินทร์ พี่ชายของแววตานะ อ๋อ ค่ะ คุณตัดสินใจแน่นอนแล้วใช่ไหม ที่จะแต่งงานกับผมน่ะ คุณคิดดีๆนะ ผมไม่ได้บังคับคุณ ดิฉันตัดสินใจแน่นอนแล้วค่ะ ยังไงก็ตาม ดิฉันต้องเอาชีวิตของแม่ของดิฉันไว้ก่อน ผมยอมรับนะว่าคุณเป็นคนกตัญญู แต่ว่าชีวิตของคุณน่ะก็สำคัญนะ ที่จะต้องมาอยู่กับคนที่คุณไม่ได้รัก และก็ต้องมาหลอกแม่ของผมด้วย คุณมั่นใจแล้วใช่ไหม ค่ะ ฉันมั่นใจค่ะ ว่าฉันทำได้ งั้นขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ผมจะโอนเงินให้คุณนะ ไปรักษาแม่ของคุณก่อน แล้วผมก็จะกลับไปรับคุณที่บ้าน ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยดิฉัน และก็แม่ของดิฉันด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับ เราต่างคนต่างก็ช่วยกัน ผมยินดี งั้นโอเคนะครับ พรุ่งนี้เจอกัน ขอบคุณค่ะ จากนั้นบดินทร์ก็วางหู แล้วเขาก็บอกกับแววตาน้องสาวของเขาว่า เขาเคลียร์กับหมิวเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองเข้าใจกันดี หมิวบอกกับพี่ชายว่า เขาน่ะตกลงกับบดินทร์พี่ชายของเพื่อนของเธอเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็โอนเงินมาแล้วด้วย พรุ่งนี้เขาก็จะกลับมารับเธอ กลับไปที่กรุงเทพ พี่ชายของเธอดีใจมาก กอดน้องสาวเอาไว้ หมิว น้องทำดีที่สุดแล้ว พี่ขอบใจน้องมากๆนะ พี่จะช่วยดูแลแม่อยู่ทางนี้เอง น้องไม่ต้องเป็นห่วง ค่ะพี่ แม่ของเราต้องรอดนะ จ้า แม่ของพวกเราต้องรอด จากนั้นแม่ของหมิวก็เข้าห้องผ่าตัด หลายชั่วโมงผ่านไป คุณหมอก็ออกมาบอกกับพี่ชาย แล้วก็หมิวว่า คุณแม่ปลอดภัยแล้ว อีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้ หมิวและพี่ชายดีใจมาก จากนั้นบดินทร์ก็เดินทางกลับมารับหมิวเพื่อกลับไปแต่งงานกับเขา ตามที่ตกลงกันเอาไว้ เมื่อบดินทร์มาถึงแล้ว เขาก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลทันที เพราะหมิวและพี่ชายของเธอไม่ได้กลับบ้านเลย หมิวและพี่ชายออกมาต้อนรับบดินทร์ บดินทร์ เมื่อหมิวมองเห็นเขาแล้ว เขารูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาดี ผิวพรรณดี หมิวยิ้มให้กับเขา หมิวกราบขอบคุณเขาที่ช่วยเธอและก็พี่ชาย คุณหมิวครับ แล้วคุณแม่ของคุณปลอดภัยแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ผมดีใจด้วยนะ ที่เป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ช่วยแม่ของพวกคุณ ผมต้องขอบคุณคุณมากนะ ที่ช่วยแม่ของพวกเรา ไม่เป็นไรครับพี่ ผมขอฝากน้องสาวของผมด้วย ฝากให้คุณดูแล เพราะน้องสาวของผม เขาเป็นคนดี จิตใจดี รักแม่ เขาเป็นคนมีเมตตา ผมฝากน้องสาวผมด้วยนะครับ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะดูแลหมิว น้องสาวของพี่ให้ดีที่สุด ขอบคุณคุณมากๆ จากนั้น พ่อแม่ของหมิวแข็งแรงแล้ว หมิวและก็บดินทร์ก็เดินทางกลับเข้าไปในกรุงเทพ หมิวกอดกับพี่ชาย แล้วก็ฝากแม่ให้พี่ชายดูแลเป็นอย่างดี เธอบอกกับพี่ชายว่า จะโทรมาหาพี่ชายบ่อยๆ จากนั้นหมิวกับบดินทร์ ก็เดินทางกลับไปกรุงเทพ เมื่อไปถึงกรุงเทพแล้ว บดินทร์ก็พาหมิวเข้าไปกราบแม่ของเขา ตามที่บอกแม่ของบดินทร์เอาไว้ หมิวเป็นคนมารยาทดี พอแม่ของบดินทร์เห็นหมิว ท่านก็รู้สึกถูกชะตากับหมิวเป็นยิ่งนัก เธอคลานเข้าไปกราบแม่ของบดินทร์ แม่ของบดินทร์ลูบหัว แล้วก็บอกกับหมิวว่า หนูคบกับบดินทร์มาตั้งนานแล้วเหรอ หมิวหันไปมองหน้าบดินทร์ เขาพยักหน้าให้กับเธอ ค่ะ คุณป้า หนูกับพี่เขาคบกันมานานแล้วค่ะ แต่หนูต้องขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ ที่พวกเราสองคนปิดบังคุณป้าเอาไว้ แม่ของบดินทร์ยิ้ม แล้วก็บอกกับหมิวว่า ไม่เป็นไรหรอกจ้า ต่อไป ไม่ต้องเรียกป้านะ หนูต้องเรียกว่าแม่ เข้าใจไหม หมิวยิ้มให้กับแม่ของบดินทร์ ทีแรก เธอรู้สึกกลัวแม่ของบดินทร์มาก เพราะเธอไม่รู้ว่า เด็กบ้านนอกคอกนาอย่างเธอ ท่านอาจจะไม่ชอบหรือดูถูกเหยียดหยามก็ได้ แต่นี่ท่านกลับเมตตา หมิวรู้สึกว่าเป็นบุญของเธอแล้ว ที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ หนูต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่เมตตาหนู ไม่เป็นไรหรอกจ้า ถ้าลูกชายของแม่รักใคร แม่ก็รักด้วยจ้า เดี๋ยวแม่น่ะ จะหาฤกษ์งามยามดี จัดงานแต่งงาน ให้หนูกับลูกชายของแม่นะ หมิวหันไปมองดูบดินทร์ที่นั่งยิ้มอยู่ตรงนั้น บดินทร์คิดในใจว่า นี่เขา ไม่อยากจะแต่งงานกับเธอเล่นๆซะแล้วสิ เขารู้สึกถูกชะตากับหมิวเป็นอย่างมาก เหมือนกับแม่ของเขานั่นเอง หมิวเป็นคนน่ารัก พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน เขารู้สึกถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้มาก ทำให้เขาเกิดรัก ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเลย เอาละเอาละ พาน้องไปพักผ่อนเถอะบดินทร์ เดี๋ยวแม่น่ะ จะหาฤกษ์หายามเอง พวกเธอน่ะอยู่เฉยๆ ครับคุณแม่ เดี๋ยวผมจะพาหมิวไปพักผ่อนก่อนนะ จ้า ไปครับหมิว จากนั้นบดินทร์และหมิว ก็เดินเข้าห้องของบดินทร์ไปทันที แม่ของบดินทร์นั้น ปล่อยให้ลูกชายกับว่าที่ลูกสะใภ้ อยู่ด้วยกันเลย เพราะไหนๆก็จะแต่งงานกันแล้วหมิวรู้สึกว่า เธอสั่นไปทั้งเนื้อทั้งตัว เพราะเธอไม่เคยอยู่ใกล้ผู้ชายแบบสองต่อสองแบบนี้มาก่อน และอีกอย่าง เธอกับเขาก็แค่ สมมติ แต่ในใจของหมิวนั้น รู้สึกว่า เธอเองก็แอบมีใจ ให้กับเขาอยู่นะ เธอนึกในใจ แต่ นี่มันก็เป็นแค่เรื่องหลอกลวง เธออย่าคิดไปไกลเลยเถิด เธอบังคับใจเอาไว้ เขาเป็นผู้สูงส่ง ส่วนเธอเป็นสาวบ้านนอกคอกนา ไม่เหมาะสมกับเขาหรอก หมิว คะ พี่คิดว่า พี่ไม่อยากจะแต่งงานกับเธอเล่นๆซะแล้วสิ ฮะ ว่าไงนะคะ หูเธอไม่ฝาดหรอกนะ เมื่อพี่ได้คุยกับเธอ แล้วก็คุยกับแม่แล้ว พี่คิดว่า พี่ชอบหมิวจริงๆนะ พี่ไม่อยากจะโกหกใจตัวเอง ว่าแต่หมิวเถอะ เมื่อเห็นแม่ของพี่แล้ว มีความรู้สึกยังไง หมิวคิดว่า ท่านเป็นคนดีมีเมตตาค่ะ หมิวซะอีกที่มาหลอกลวงท่าน ไม่เอาจ้ะที่รัก ผมบอกคุณแล้วไง เราสองคนจะไม่หลอกลวงท่านอีกต่อไป เราสองคนจะแต่งงานกันจริงๆ พี่น่ะ สงสารเธอ ที่ได้ยินเรื่องราวเธอตั้งแต่ทีแรกแล้วที่น้องสาวพี่บอกเอาไว้ แต่พอได้มาเจอตัวจริงกับเธอ พี่รู้สึกว่า พี่จะแต่งงานกับเธอจริงๆ ไม่หลอกลวงแม่ของพี่อีกแล้ว เขาเอื้อมมือมาจับมือของหมิวเอาไว้หมิวรู้สึกตกใจ และอึ้งในคำพูดของเขา แต่พี่คะ พี่ไม่ได้รักหมิวนะ ก็พี่กำลังรักอยู่นี่ไงล่ะ ว่าแต่หมิวเธอ มีใจให้กับพี่บ้างหรือเปล่า เขาพูดพร้อมกับยิ้มหมิวหลบสายตาของเขา เพราะเธอเองนั้นก็มีใจให้กับเขาอยู่แล้ว เมื่อถูกถามตรงๆ เธอก็รู้สึกเขิน เธอก้มหน้านิ่ง ไม่ต้องเขินหรอกนา พูดกับพี่ตรงๆเถอะ พี่อยากได้ยินจากปากของเธอ ว่าแล้วเขาก็จับคางของเธอเสยขึ้น ว่าไงล่ะ ตอบพี่มาสิ คนดีของพี่ ค่ะหมิวก็รู้สึกว่าหมิวก็ชอบพี่ค่ะ จริงเหรอครับ พี่ดีใจที่สุดเลย บดินทร์เผลอตัว ดึงหมิวเข้ามากอดในอ้อมอกของเขา พี่คะ เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ไหนๆ เราก็จะแต่งงานกันแล้ว ไม่ต้องหลอกลวงแม่ของพี่อีกต่อไป เธอโทรไปบอกพี่ชายของเธอได้เลยนะ แล้วพี่จะบอกน้องสาวของพี่อีก ว่าเราสองคนน่ะรักกัน และก็จะแต่งงานกันจริงๆ ทั้งสองต่างก็สบตากัน ค่ะหมิวขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่เอ็นดูหมิว เมตตาหมิว จ้า ก็พี่รักเธอนี่ เธอเป็นคนจิตใจดีเมตตา เป็นลูกกตัญญู พี่จะปล่อยเธอไปได้ยังไงกัน ที่รักของพี่ หมิวยิ้มหวานให้กับบดินทร์ ทั้งสองสบตากัน พี่สัญญานะ พี่จะดูแลหมิว แล้วก็จะดูแลแม่ของหมิว ท่านจะต้องหาย ถ้าท่านหายดีแล้ว พี่จะพาหมิวไปรับท่านมาอยู่ที่นี่ด้วย ดีใจไหม สาวน้อยของพี่ หมิวยิ้มอย่างดีใจ แววตาของเธอแสดงออกมาว่า เธอมีความสุขมาก นี่คงเป็นบุญของเธอสินะ ที่ได้มาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ที่รักเธอจริงๆ ค่ะ หมิวดีใจที่สุด ขอบคุณพี่มากๆนะคะ เมื่อความรักของเขาและเธอลงเอยกันได้ดี พวกเขาทั้งสอง ก็นั่งกอดกันอยู่ตรงนั้น อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ